สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นการแยกตัวประกอบของพหุนามที่มีดีกรีสูงกว่า 2 ค่ะ โดยจะเป็นภาคต่อจากครั้งที่แล้วนะคะ ครั้งที่แล้วเนี่ยก็จะเป็นดีกรีสูงกว่า 2 เหมือนกัน แต่จะเป็นกำลัง 4 กับกำลัง 6 แต่วันนี้เนี่ยก็ยังคงเป็นดีกรีที่สูงกว่า 2 นะคะ ถ้าดูจากโจทย์นะตอนนี้เนี่ยมันก็ยังเป็นกำลัง 4 เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าลักษณะการทำขั้นตอนการทำจะมีรูปแบบที่เปลี่ยนกันไปค่ะทีนี้จะเปลี่ยนยังไงเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะ ในตัวอย่างแรกค่ะ ข้อแรกนะคะ x กำลัง4บวก1024 ค่ะ เราจะแยกตัวประกอบมาได้ยังไงนะคะ ก็คือนักเรียนสังเกตตรงมุมบนค่ะ ที่ครูให้สูตรไว้ทั้งหมด 5 สูตรนะคะ ให้นักเรียนลองดูว่าจากโจทย์ข้อนี้ค่ะ เราจะสามารถเข้าสูตร 5 สูตรนี้สูตรใดได้บ้างนะคะ โดยที่เราต้องเปลี่ยนเนาะจากเลขชี้กำลังกำลัง 4 ตัวนี้นะคะ ต้องเปลี่ยนค่ะแน่นอนว่าเราเปลี่ยนเป็นกำลัง 3 ไม่ได้ค่ะ แต่เราเปลี่ยนเป็นกำลัง2ได้ถูกไหมคะ แน่นอนว่าเราใช้ผลต่างกำลัง2ไม่ได้ เพราะเนื่องจากว่าโจทย์เป็นบวกค่ะ แสดงว่ามันก็เข้าเขาได้แค่สูตรเดียวคือสูตรกำลัง2สมบูรณ์ที่เป็นบวกนะคะ สูตรนี้ก็จะใช้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนักเรียนเราจะมาจัดรูปให้อยู่ในรูปของหน้ากำลัง2บวก2หน้าหลังบวกหลังกำลัง2ค่ะ พร้อมแล้วเริ่มเลยนะคะ ก่อนอื่นค่ะ ให้เราจัด x กำลัง4ให้อยู่ในรูปของหน้ากำลัง2ก่อนค่ะ ก็จะเป็นหน้ากำลัง2ค่ะ แบบนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ บวก 2 คูณหน้าค่ะ เมื่อสักครู่นี้เราให้หน้าเป็น x กำลัง2ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นหน้าก็ยังคงเป็น x กำลัง2ค่ะ ส่วนหลังเอามาจากตรงไหน หลังจะเอามาจากส่วนนี้ค่ะ นักเรียนต้องดูว่าเราต้องทำให้หลังเป็นกำลัง2เนอะอะไรยกกำลัง2ได้ 1024 บ้างนะคะ อะไรเอ่ย คำตอบก็คือ 32 ยกกำลัง2ถูกไหมคะ แสดงว่าหลังของเราก็ต้องเป็น 32 ค่ะ แล้วบวกด้วยหลังกำลัง2ก็คือ 32 ส่วน 2 นั่นเองค่ะ งงไหมคะ เห็นไหมคะว่าครูจัดรูปหน้ากำลัง2บวก2หน้าหลัง หน้ากำลัง2บวก2หน้าหลังบวกหลังกำลัง2ตามสูตรเป๊ะเลย แต่นักเรียนยังหยุดตรงนั้นหยุดก่อน ยังไปต่อไม่ได้ค่ะ เพราะว่าครูปิดวงเล็บก่อนนะคะ เพราะว่าอันนี้จบหนึ่งสูตร พอเราลองเช็คดีๆค่ะนักเรียน เรามี x กำลัง4เหมือนกัน 2 บรรทัดนี้นะคะ เรามี 32กำลัง2เหมือนกัน แต่พจน์กลางค่ะ จากโจทย์บรรทัดแรกพจน์กลางไม่มี 64x กำลัง2แสดงว่า 64x กำลัง2เนี่ยมีไม่ได้ค่ะ เพราะถ้ามีปุ๊บจำไม่ได้ทันที เพราะว่าเนื่องจากเราเชื่อมด้วยเครื่องหมายเท่ากับ แสดงว่า2บรรทัดจะต้องเท่ากันตลอด งั้นทำยังไงให้ 64x กำลัง2ไม่มีเหมือนในโจทย์คะเราก็ต้องลบ 64x กำลัง2ออกค่ะ เห็นไหมคะนักเรียน 64x กำลัง2ลบ 64x กำลัง2เหลือ0ค่ะ แค่นี้มันก็จะกลับมาเหมือนรูปเดิมแล้วทำยังไงก็ได้ให้มันเหมือนรูปเดิมไปก่อน นะคะขั้นต่อมาค่ะ จะเห็นได้ว่าในวงเล็บสี่เหลี่ยมนะคะ วงเล็บสีน้ำเงินนี้นะคะ มันอยู่ในรูปของหน้ากำลัง2บวก2หน้าหลังบวกกำลัง2ให้นักเรียนยุบค่ะ ยุบเป็นหน้าค่ะ บวกหลังค่ะ ทั้งหมดกำลัง2ให้ยุบอยู่ในรูปนี้ค่ะ หน้าบวกหลังทั้งหมดกำลัง2นะคะ ส่วนสีชมพูตรงนี้ทำยังไง ส่วนสีชมพูตรงนี้นะคะ ครูอยากให้นักเรียนแปลงเป็นทั้งหมดทั้งก้อนเลย ยกกำลัง2ก็เลยเป็น 8x ทั้งหมดกำลัง2ค่ะ เพื่ออะไร เพื่อเราจะได้เข้าสูตรผลต่างกำลัง2สูตรนี้นี่เองค่ะ สูตรนี้นะคะ เพราะว่าอะไรคะนักเรียน เราตอบบรรทัดนี้ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าการแยกตัวประกอบหมายถึงการคูณกัน ต้องเอา2วงเล็บคูณกัน ตัวเลขต้องคูณกัน แต่ปัจจุบันเนี่ย2วงเล็บไม่ได้คูณกันค่ะ อย่างนี้ไม่ได้นะคะ ไม่ถือว่าเป็นการแยกตัวประกอบนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องทำต่อค่ะวิธีการทำต่อนะคะ เราจะแยกค่ะ ปัจจุบันค่ะ หน้าของเราคือก้อนนี้ค่ะ นี่เรียกว่าหน้าค่ะ หลังคือก้อนนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะเข้าสูตรเลยนะคะ ก็จะเป็นหน้าค่ะ ตามสูตรนะคะ ลบหลังค่ะ แล้วก็คูณด้วยหน้าค่ะ บวกด้วยหลังค่ะ อันนี้ก็เป็นอันสำเร็จเรียบร้อยค่ะ แต่ถ้านักเรียนอยากให้คำตอบอยู่ในรูปที่สวยงาม นักเรียนสามารถเรียงดีกรีนะคะ ในวงเล็บได้เลยค่ะ อย่างนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะอยู่ในรูปที่สวยงามนะคะ โอเคค่ะ
ต่อไปจะเป็น
ข้อที่2นะคะ ข้อที่2นะคะ ก็ยังคงเป็นกำลัง4เหมือนเดิมค่ะ นักเรียนก็ลองดูสูตรทั้ง5สูตรนี้นะคะ ว่าเราสามารถจัดให้อยู่ในรูปสูตรไหนได้บ้างนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าก็คงจะเป็นสูตรที่3เหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าเนื่องจากว่ามันเชื่อมด้วยเครื่องหมายบวกนะคะพร้อมแล้วเราจะมาจัดรูปให้อยู่ในรูปของหน้ากำลัง2บวก2หน้าหลังบวกหลังกำลัง2กันนะคะ เริ่มแรกค่ะ จัดเป็นหน้ากำลัง2ค่ะ นะคะ บวก2หน้า แล้วก็หลังค่ะ หลังที่นี้นะคะ ดูหลังสุดเลย หลังสุดคือ16ค่ะ เราก็จะจัดเป็น4กำลัง2นะคะ ก็ใส่เป็น4ค่ะ นะคะ แล้วก็บวกหลังกำลัง2ค่ะ จบสูตรแล้วให้ปิดวงเล็บนะคะ อันนี้หน้าค่ะ อันนี้หลังค่ะ โอเค จากนั้นให้นักเรียนทำการเช็คเลยค่ะว่าปัจจุบันบรรทัด1กับบรรทัด2เนี่ยเท่ากันหรือยังนะคะ ซึ่งบรรทัดแรกค่ะ เรามี x กำลัง4เหมือนกันค่ะ เรามี 16 เหมือนกันค่ะ แต่พจน์กลางค่ะ ปัจจุบันเราได้ 8x กำลัง2แต่ในความเป็นจริงแล้วโจทย์มีแค่ 4x กำลัง2แสดงว่ามันเกินมา 4 ถูกไหมคะ ถ้ามันเกินมา 4 ให้นักเรียนลบออก 4 เลยค่ะ ก็จะเป็นลบ 4x กำลัง2ค่ะ จากนั้นทำเหมือนเดิมค่ะนักเรียน ก็คือในวงเล็บสี่เหลี่ยมเนี่ยมันอยู่ในรูปของหน้ากำลัง2บวก2หน้าหลังบวกหลังกำลัง2คือสูตรนี้ ให้นักเรียนสรุป ออกมาเป็นสูตรสั้นๆของเขาเลยค่ะ ก็คือหน้า บวกหลังค่ะ ทั้งหมดกำลังสองค่ะ แล้วก็แปลงก้อนสีชมพูนะคะ ให้ทั้งหมดยกกำลังสองก็จะกลายเป็น 2x ทั้งหมดยกกำลังสองค่ะ เพื่ออะไรคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ เพื่อเข้าสูตรหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองนั่นเองค่ะ ก็คือสูตรที่ 5 นะคะ เพราะว่าเราต้องการแยกตัวประกอบต้องอยู่ในรูปของการคูณเพราะฉะนั้นเราจะแยกออกมาได้เป็นหน้า ลบหลัง คูณหน้า บวกหลังค่ะ แค่นี้ก็จะเป็นอันสำเร็จค่ะ หรือนักเรียนจะเรียงดีกรีก็ได้นะคะ จะเป็น x กำลังสองลบ 2x บวก4คูณกับ x กำลังสองบวก 2x บวก4ก็ได้ค่ะ ต่อไปเป็นข้อที่ 3 ค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่ 3 ก็ทำเหมือนเดิมค่ะนักเรียนให้นักเรียนดูจากโจทย์ค่ะว่าเราสามารถแปลงเข้าสูตรไหนได้บ้าง ซึ่งในที่นี้เนี่ยโจทย์เนี่ยเป็นเครื่องหมายลบนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะเราจะแปลงเข้าสู่สูตรที่ 4 ก็คือหน้ากำลัง2ลบ2หน้าหลังบวกหลังกำลัง2ค่ะ พร้อมแล้วให้นักเรียนเริ่มแปลงกันเลยค่ะ เปลี่ยน x กำลัง4ให้เป็นหน้ากำลัง2ค่ะ แล้วก็เชื่อมด้วยเครื่องหมายลบนะคะ2หน้าแล้วก็หลังให้ดูตัวสุดท้ายค่ะ ตัวสุดท้ายมันคือ4กำลัง2ก็ใส่เป็นหลัง4ค่ะ แล้วบวกหลังกำลัง2ค่ะ จบสูตรปิดเลยนะคะ นักเรียนลองเช็คอีกรอบหนึ่งก็ได้ค่ะว่าตรงสูตรหรือยังก็คือหน้ากำลัง2ลบ2หน้า แล้วก็หลังค่ะ แล้วก็บวกหลังกำลัง2นะคะ จากนั้นให้นักเรียนเช็คเลยค่ะว่าปัจจุบันเนี่ยบรรทัด1กับบรรทัด2เท่ากันหรือยัง ซึ่ง x กำลัง4มีเหมือนกันค่ะ เห็นไหมคะ16 มีเหมือนกันค่ะ เรามาดูพจน์กลางค่ะ พจน์กลางได้ลบ 8x กำลัง2แต่ในโจทย์เป็นลบ 12x กำลัง2แสดงว่าอันนี้ไม่เกินแล้ว อันนี้ขาดถูกไหมคะ ขาดเท่าไหร่คะ ขาดลบ 4x กำลัง2ค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ บรรทัดต่อมาให้เราสรุปสูตรเลยค่ะ จากหน้ากำลัง2ลบ2หน้าหลังบวกหลังกำลัง2จะได้หน้าลบหลังทั้งหมดกำลัง2ค่ะแล้วก็ก้อนนี้นะคะ แปลงเป็นทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ จะได้เป็นลบ 2x ทั้งหมดกำลังสองค่ะ เพื่อเข้าสูตรหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเหมือนเดิมค่ะ สูตรที่ 5 นะคะ พร้อมแล้วทำเลยค่ะ หน้า ลบหลังค่ะ คูณด้วยหน้าค่ะนี่หน้านะคะ แล้วก็บวกหลังค่ะ ก็เป็นอันสำเร็จค่ะ นักเรียนสามารถเรียงดีกรีเพื่อความสวยงามดูดีเป็นสากลก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเป็นในข้อสอบข้อช้อยเนี่ยเขาก็คงจะเรียงดีกรีมาให้เราเรียบร้อยค่ะ เป็นไงคะนักเรียนไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพียงแต่ว่านักเรียนต้อง ไปจำสูตรมาให้ได้แค่นั้นเองค่ะ